นี่
โอ้ยปากเจ้ากับหีนั่นมาคือกันเถอะยาย
เอาคือกันแนวใด
เหม็นนี่แล้ว
โอ้ยมันก็เปรียบปากกูเป็นไส้ของมันเนาะ
ปาด
เอาเร็วๆเร็วๆโอ้ยมันสิพอแห้งเอาได้เดี๋ยวกูมี
เดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยว่าหันข่อยเฮ็ดคอดให้อีนั่น
เออเออ
ข่อยขอเช็ดออกก่อน
เอาเสร็จไปจะไปเสร็จหานไปล้างผู้ละหน้าห้องน้ำหน้าน้ำไม่ผู้ละ
ล่างบ่ได้คิ้วต่ออยู่หันหลายอยู่มันต้องทำเวลาตัว
โอ้ยก็รักษาความสะอาดเนี่ยมุ่นทั้งเก่ามูลมัน อ่าอ่าเดี๋ยว มือโจกหีจะมาโจกปากกูตั้งไหนบ้าน
กะจังว่าหีหีมันกับปากเจ้าบ่ได้ต่างกันดอก
เอามาเสียหนายเกียร์พระนันหมอดอนม่วงเม
อ้าขึ้น
มึงมาจก มึงจะมาจกอีหลีได้ยังอีหาเนี่ยพ่จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำลีก่อน
เออก็มีสำลีสำหยางเสร็จออกได้ไหมแอลกอฮอล์ไหม
เออหาสำลีก่อน
เร็วๆนี่ สำลีเบี้ยลูกที่หมอย เอาอีหาเนี่ยมาเรียนโซกปรกเลยปะไดอ่ะ
งบประมาณมีจำกัด
เอาเร็วๆเร็วๆเอาออก
เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนปาดแขวแม่งมาหลายแท้ โอ้โปดแม่เงี้ยอันนี้เจ้าเกิดวันวันโกนได้นี่
เอาเพิ่งหัวใจว่าข่อยเกิดวันโกน
แขวเน่าสามเหลี่ยมเพิ่นไหม
โอ้หมอก็จะเกิดวันจันทร์เนาะ
เอาคือสิว่าเกิดวันจันทร์
แขวเลี้ยงเหลียง
อีผากมึงเอ้ยปาดบ่ท่านเบิด
นี่หรอ
แขวนานี่สงสัยเจ้าเกิดวันเผา
เอาก็เกิดวันเผา
ดำดำนี่ <laughs> สิแตกหมากหลายบ่ฮะ
มึงสิมาเอากลางหน่อยกูเสียวซอเลี้ยงแขวด้วยนี่
เดี๋ยวมันบ่มีแนวยางกลาง ได้เห็นจังไหนล่ะบ่นี่มันต้องใช้มือเนี่ยคุณยายขออนุญาตเด้อ
เออเออ มึงมาเห็ดแห้งแม่มึงเถอะ
<laughs> อ่ะขึ้นไหม
บ่บ่บ่มึงเรียนเบียบ้าซะอีหาเนี่ยมันเจ็บ
อ่ะขึ้นไหม
ตั้งแต่โจกหีนั่นไม่บายปากกูกับแห้งแล้วจริงๆมาคุ้มโจกแขวโจกข้างกูอีกผู้ใดบอกมึง
เอาหีกับปากมันก็คนละซองดอกจก
โอ้ยเรียนไปทัวร์นะมึงน้องไผ่ที่ไปเรียนน้ำหัวปอดมึงเรียนแนวนี้
มันท่านได้ออกได้ปาก
บอกมึงจะมาบอกจะมาบอกจะมาบอกบ่อยจะมาหาเหรียญเศร้าเศร้าเศร้า
ไม่ยัง
ผู้ใดบอกมึงเห็นจังซี่เหรียญนั้นมันมีสิทธิ์นะแม่เหรียญตลกนะจิมาเห็ดครัวใดครัวเห็ดครัวโจกครัวใบเด้เกิดมาถึกลูกกระเดียกูไหลลงได้ใส่น้อยกูจังได
เอาเครียด เอาว่าอยู่นี่เครียดอีหลี
มึงเครียดต่อตัวกูเกิดก่อนมึงเด้นี่มึงสิมาเห็ดจังไดบอก ให้ผู้รักผู้ใหญ่แท้
เอาแต่อีพี่แรกมึงมากูส้นแขนมึงก็เครียดอย่างกูอีพี่นี่มึงเครียดอย่างกูอีก
หมอเครียดเลยเว้ยไปเล็กๆน้อยๆกับหูจักผู้รักผู้ใหญ่แน่บ่ว่าคือจากเรียนหยังกะเรียนอยากเฮ็ดหยังกะว่า
ก็
มันเป็นแต่เครียดมึงหูจักบ่
มันก็เป็นการแสดงดอก
แสดงผู้ใดจะมาหัวขวานในปอดมึงอยู่นี่
เอาชุบพี่บ้านนั่งอยู่ข้างหน้านี่ดิ
โจกปากโจกข้างมือบายดากบายก้นมากขึ้นอยากเฮ็ดมาหยังกูกะว่า
เอาบทมันมาจังสาร
ผู้ใดบอกมึงบทเนี่ยผู้ใดบอกมึงมึงบอกกูรู้บอกกูรู้ว่าไผบอกบทมึง
ปาดเว้าจะที่มึงศูนย์ตีใหญ่
มึงบอกกูรู้ ไงกูสูนนะเว้ยแต่ตะกูนอนอยู่บ้านพักฝนห้ำแดดฮ้อนกูก็พอแห้งแล้วแม่
เว้า
รอกูมาว่าสั่นจากว่างานก็หลายดอกงานก็หลายดอกแปดสิบเก้าสิบงานสองร้อยสามร้อยคุยไปอ่ะ
อืมไปยังบัดนี้
เฮ้ยหัวก็สามงานนะกูไปเส้นมือว่านนี่
เว้าพื้นเนื้อของบ้านพักว่าเป็นตะยู
แม่ลาแม่ลาสูว่ากูถูกมันบ่สูว่ากูบ่มีคือสูมึงกับหัวหน้าน่ะคนมีคนนั้นคนนี้มีรถมีล่าชีกูบ่มีหยังคือสู
เอา
สูละหุ่มห่อกูเนาะ ให้หาพ่อมึงที ขันออกจากเฮี้ยนนี่ปั๊บออกจากวงปั๊บเว้าพื้นกูโลด
ไผเว้าเจ้านี่
มึงอะไรก็หัวหน้าละ
ว้าอย่าว่าจะมือกูเว้าพื้นมึง
ผู้ใดเว้าเนี่ย
มือวานมาสอบมือกัน
ไปว่า
กูขี่รถออกจากเงี้ยนสูสูมหัวเว้าพื้นกูโลดนั่นน่ะ อย่าว่ากูบ่หูเด้อสายแรงงานกูคือหยังเนี่ย
มีสายมีเสยปะนั่น
มีเหรอเนาะ
มึงจะไปหาเหตุจังสี่จะเถียอะไรมึงบอกมาเลยกันเรียนจังสี่ไล่นาบ่ต้องเรียนตลกอะ
มันเป็นการแสดงเอียจะต้องทำความเข้าใจก่อน
แสดงไงนะแสดงหาพอมึงสิแสดงแนวนี่
มันบ่มีคนจะเฮ็ดจังซี่ดอกคันบ่หน้าฮ้านหน้าเวทีเขาก็บ่เฮ็ดกับเจ้าจังซี่
มึงถามพอดูเอาขันสมมติว่าคนโจกที่ไหนไปโจกปากมึงเจ้ามึงเจ้าสิเครียดบ่เอา
มึงอย่าว่าแต่เฮาเฮ็ดจังซี่
ไปหยัง
เอาก๋วยเตี๋ยวดอนม่วงจกหีเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวรวยอยู่